เติมกระสุนหน่อย ชิง เลยซื้อกระสุนเลย ได้สัก โอ้ยดอท 8,500 เลยเหรอโอ้โห ลุงนี้ซื้อดอท ทันละ สไนไม่สโคปสไนไม่ได้เหรอวะ เดี๋ยวเท่ากับว่าเม็ดละ200นะยิงเนี่ย10 นัด 2,600 เม็ดละ200โคตรแพงเลย
ต้อง นัดหนึ่งต้องตายอ่ะ
แต่มาซูมคูณ1เองนะเนี่ยมันยิงไกลไม่ได้นะปืนเนี้ย มันคูณ1เองนะ
ต้องใกล้ๆต้องระยะ150มันฉีดกูไหมเนี่ยไม่ตัวไม่เหม็น
ว่าแล้วสลับ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตอนเช้าไหม
ไม่ต้องอะไรเงี้ยกำลังดี เป็นเช้าคนดูเบื่อแล้ว แบบระทึกบ้าง
เอ้ย
อ่า
โอ้ย
ไหนวะ <laughs> โอ้สโคปไม่มี
โอ้ย
อ๋อ หนีแล้ว โอเคออนเดี๋ยว เปี้ยง ไม่โดน200ของฉัน
เอ้ยโดนอยู่นะเมื่อกี้มันคว่ำอยู่
โดนเหรอ
กูน่าจะยิงโดนนะ
โอ้ยหมากู
เออ
พอไม่ให้ข้าวไม่ให้อาหารก็เป็นซะอย่างเงี้ยอยากรู้อยากไปลองยิงสิงโตดูอ่ะมันจะแรงขนาดไหนวะ
ต้องยิงไฟเว้ย
ยิงมันยิงได้เลยนะมันไม่ต้องยิงแบบชักสลักเลยนะ ยิงได้เลยอ่ะ ยิงต่อได้เลย
ถ้าเป้าอย่างนั้นสโคปคูณหนึ่งก็น่าไม่น่าดีดแล้วล่ะ
มันเป็นไอ้นี่เลยเป็นดอทเลย ติดดอทเฉยๆ แล้วซูมมันก็ซูมได้ระดับหนึ่งอ่ะ
เนี่ยรอยเลือด
ไม่สั่งให้หมามึงดมล่ะ
กำลังไป
มาเลย บรรยากาศทุ่งหญ้าสะวันน่า
ยิงเฉียดเฉียดแต่คงไม่ตายยากอ่ะ เออ รถไปอยู่ เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวละ มันไม่ให้เป็นสโคปนี้ว่าเป็นดอททำไม ดอทมันก็แพง
โอ้ย บังโดน เออ
งอ <laughs> งอ ตายแล้วนี่ไงเนี่ยศพอยู่เนี่ย
ติดบั๊กอยู่นั่นนะน้ำ
หมา
เอาเหี้ยไม่ติดละ
เอ้านี่มันของกูเหรออ๋อของมึงเดี๋ยวนะเมื่อกี้ คนละตัวดีกว่า ว่ามึงได้แน่ๆเลย ว่าอะไรไอ้ วัว
วาย
เออควายควายถูกละ วัวควายสปีชีส์เดียวกัน
ทำไมตอนคือรู้สึกว่ามันควักปืนช้ามากเลย
เหรอ ก็เท่าเดิมนะ
มันควักช้าซูมช้า
เสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย เหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าแถวๆเนี้ย แต่ว่าสิงโตกูไม่เห็นเลยเนี่ย แถวนี้ยิงมันดีแต่ไม่มีสิงโต
วิ่งไปนู่นอ่ะ ตาม
ว่าผ่าสิงโตไหม
เรา
ล่าสิงอยากยิงสิงโตบ้างวะ
ไปเปิดแมปตรงนู้นก่อนอีกตั้ง กิโลหนึ่งนะ
เออเอาไปเปิดก่อนไปเปิด เจออะไรกลางทาง
เปิดแมปแล้วก็ไปบ้าน ก็ล่าวัวตามทางด้วย
อยากรู้พลัง ยานุภาพแสงยานุภาพของปืนนี้
นั่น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 
โดนไหมเนี่ย มีโลลีเฮ้ยสองตัว โอ้ยลืมไปกระสุนมี2 เม็ด <laughs> ยิงเพลินไม่ได้ เฮ้ยมันคุ้มไหมเนี่ยที่กูยิงเนี่ย เฮ้ยหายิงไม่โดน ปืนยิงวัวแน่เหรอวะฮะ
ตายแล้วตายสองตัวเลย
ตัวตายอยู่ไหนวะ
ดูผลงานดูผลงาน
อ๋อเดี๋ยวกูดูตัวข้างบน
โอ้มึงเข้า3-2อ่ะ 1932ยิงกระดูกสันหลัง
โอ้ยกู98เลยเนี่ย เข้าขา จุดนี้ยิงอะไรวะ เข้าท้องโอ้ตายเลย ก็ได้ผลอยู่แหละ ได้ผลอยู่ แต่ไม่คุ้มค่ากระสุนกูเลย <laughs> ยิงไปเยอะมากเลยเมื่อกี้ โอ้ได้1,700เอง เมื่อกี้ยิงเกิน10 นัดเลยมั้งน่ะ2,600กู
ไกลๆนู่น
วัวป่ะน่ะ
วัว
เอาเลยกันนะ3
เอาเลย
โอ้ยดีจัด
อีกตัวอยู่ไหนวะ
โอ้เห็นอะไรแล้ว นัดหนึ่งอะ อุ้ยดีจัด <laughs> ดีอย่างงี้หน้าแหกพอดี เอาว่ากูจะยิงไอ้ปืนนัดเดียวให้หมดก่อนดีกว่า กระต่าย เดี๋ยวกระต่ายต้องถือพกไว้ เผื่อได้ยิง
โอ้ยยิงไกลขนาดนั้นเลยเหรอ มาทางนี้
สองตัวใช่ไหมที่เรายิงโดนเมื่อกี้
เฮ้ยเหี้ยหมาปู ไหนวะ
มองไม่ออกแล้วอะไรเป็นหมาเรามันหมาฝั่งตรงข้ามเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันกัดมึงเหรอ
ต้นไม้เกี่ยว มันลังให้กูเดิน คนละตัวเดียวกันนะ
อ้วน อุ้ยวัวแดงซะด้วย มึงยิงแต่กูยิงเยอะกว่า <laughs> มึงยิงเข้าขากูนี่น่าจะเข้าตูดจำได้เห็นเข้าตูด เอาปอดตาย
เหลืออีกตัวหนึ่ง
มีรอยเลือดป่ะ เจอรอยเลือดเลย
มีปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ยหมาแจ็คขั้นมาหนีไปละ
ตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ
รอยเลือดอยู่ไหนมึงได้ mark ไว้ป่ะ ดู
มาร์คมันตัวเดียวกันน่ะ
ไปดูตรงจุดที่ยิง
ข้างแม่ง
กูช่างไม่ได้ดิกูหมดตัวแล้ว <laughs> กูช่างไม่ได้
ต้องช่างมัน
เอ้ยพูดถึงสิงโตเจอเลย ไปพุ่มว่ะ ลองปืนควายหน่อยละ เจ็บใจมากไอตัว very hard ไปเข้ากีบเมฆเลย ดมสิงโตอยู่ดีๆกลายเป็นวัวกลายเป็นวัวเป็นควายทั้งนั้นกูงงเลยหมากู ทิ้งหน้าที่เฉย มึงเคยดูว่าวูล์ฟเวอรีนปะทะพีเดเตอร์
ไม่เคย
ทำโคตรมันเนี่ย
มีด้วยเหรอ
ไม่ <laughs> เป็นหนังสั้นเนี่ยตีกัน วูล์ฟเวอรีนกูโคตรโกงเลยโดนยิงโดนยิงโดนแทงไม่ตายสักทีหาตายยากยิ่งกว่าแมงสาบ <laughs> โดนทั้งระเบิดโดนทั้งแทงคอแทง โดนทั้งแบบโอ้โหดิงพลาสมาใส่หลังไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
ลองดู
ไม่แพ้ไอ้มี healing factor อยู่ แต่ก็เกือบแพ้นะหนังทำดีอยู่ คือถ้านับว่าถ้าบูเบอรีนมัน
มันก็ ยูรีเฟกเตอร์มันให้
ไม่มี healing อ่ะมัน คงแบบว่าเสมอกันอ่ะ มันโกงลงมี
เหมือนเดดพูล
healing เนี่ย เหมือนเดดพูลอ่ะ
จักรวาลเดียวกันด้วยเนี่ย
มาเวล ตอนแรกกูเด็กนึกว่าเดดพูลอยู่ DC นะ
เหมือนกัน มีบุ๊บลินด้วย
บูเบอรีนตอนแรกอยู่ค่ายฟ็อกมันทำไง
นึกว่าอยู่พีซี
ไอเราก็นึกว่าคนละจักรวาลกันไม่เห็นพูดถึงกันเลยใช่ไหม
ใช่ไม่พูดถึง
X-Men ไงมาเวลไม่พูดถึงกันเลย
นี่มันก้อนหินหรือวัวป่ะตรงนั้นอ่ะ
บอกให้ มี night vision อยู่ หิน
นั่นแหละ หินใช่70 เมตรนั่นน่ะ
ถ้ามือ spot ได้คือ นั่นไม่ใช่สิ่งไม่มีชีวิตแล้ว
มันเหมือนมันตายอ่ะ
เฮ้ยเห็นหมา
ไหนไหนไหน
เฮ้ยกวางโอ้โหมัน spot ไม่ได้ว่ะ ไกลเกิน spot ไม่ได้ไกลไป เดี๋ยวเอ้ยหมานี่ว่ะ
กูเห็นอยู่นะ
ไอ้ยัง
ได้นั่นน่ะ
เฮ้ยมัน
แตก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 
ล้มลุกเฉยเลย <laughs> กูนึกว่าไม่ตาย หกล้มลุก
ยิง ยิงเสร็จ mark ไว้เลย
ล้มลุกเลย
เดี๋ยวลองไปเก็บทีเดียว มาร์คไม่หลับไม่นอนไอ้เหี้ยบินอย่างเดียวเลยพวกมึง
บิน ย้ายถิ่นอย่างเดียว นี่ไงหลบร้อนเนี่ยบินหลบร้อน วะหมดแล้ววะ
กูเห็นไฟสองดวงอยู่ตรงนู้นนู่น บ้านใครหรือเปล่า
บ้านกูดิ เต็นท์เราแหละ เต็นท์เราไม่เต็นท์ก็บ้านอะแค่นั้นแหละ
กระสือ
เออ ฝรั่งมีกระสือเหรอ
มีหมดแล้วคนไทยมาเล่นน่ะมีกระสือหมด
<laughs> สรุปกระสือเป็นผีใช่ไหม กระสือเป็นผีใช่ไหมสรุป
เป็นปีศาจ
มันเป็นปีศาจเหรอ อยากรู้มันเอาอะไรมาบินนะ มีแต่เครื่องในมีแต่ปอดกับหัวใจ
เฉพาะขี่ไง
มันบินได้ยังไง กระหังพอได้อยู่พอเชื่อว่ามันมีกระด้งบินใช่ไหมแต่กระสือบินยังไงวะ
ใช้แก๊สไงแก๊สอยู่ในตัวมันเน่า
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย วางปะวะ ใส่กล้อง ไอ้ลืมเอากล้อง night vision มาโอ้โหมืดจัดเลย
ของเต็นท์เลย
มีอยู่เลยนะ กูมีนะ นี่มี ไม่เห็นว่าไกลเกินอ๋อไม่ใช่ เฮ้ย มา อะไรวะ โอ้มันส่งไม่ถึงว่ะ
กูเห็นอยู่นู่นเห็นไหม
เออเห็นอยู่โคตรไกลเลย ไม่ถึงมั้ง
ไม่ถึง300ยิงยาก
เดี๋ยวลองดู
ต้อง 200อ่ะ
มันหนีอะไรวะ ปืด โอ้โหแม่งเอ้ยเกือบโดน งง โอ้โหสัตว์เอ้ยอย่าหลบดี
นี่กระต่ายเห็นไหมเห็นกระต่ายไหม
ไม่โดนเลย
กระต่ายตรงที่หมามึงอ่ะ
มันไม่เห็นนะดิมันไกลเกิน
กระต่ายตรงหมาที่ตาย
อ๋อเห็นแล้ว ผมกระต่ายกินเนื้อเหรอ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ตอนไหนกูเอาขวาหา
ตัวซ้ายแป๊บนึงนะ
อ่ะหนึ่ง
แป๊บนึงหนึ่ง
สอง
สองก็
ปึ๊ก เหี้ยเป้าโคตรดีดเลย ไอ้กูได้บอกว่าเมื่อกี้กูมองไม่เห็นเลยเป้าแม่งดีด
กูก็มองไม่เห็นเหมือนสองห้องเลยดิ
เห็นตายอยู่ตัวเดียวอ่ะ ถูกปะ
นี่เดี๋ยวลงไปเก็บไว้รู้ยังไง
โอ้แต่เห็นหมามันวิ่งไปวิ่งมา โอ้มันลั่นแล่ลั่นแล่ลั่นแล่ใหญ่เลยนะนั่นนะ ดู
ไหนกูไม่เห็นเลย
เนี่ยมึงไม่มี night vision ใช่ไหมไม่เห็นนะ
กูเห็นแต่กระต่ายตรงเนี้ยสองตัวเนี่ย
นี่กูเห็นพี่ตูนึงตรง หักไปประมาณ2 นาฬิกา เนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนั้นน่ะมันลั่นลายใหญ่เลยน่ะ
เลยนะขอดูใกล้ๆมึงเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมันวิ่งไปไหนมันวิ่งไปวิ่งมา ไอ้เหี้ยไอ้ต้องโตสิวะ ยังไอ้สัตว์เอ้ยกดตีกูไอ้ กูต้องโตสิ เอ้ย เยอะเจ็บใจ มันหยามกูหยามกู หยามกู
เหี้ยเราลงไปต่อยกันมันไหม
หยามกูมันก็ไม่โดนนะ
นู่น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 
นี่ที่กูยิงอยู่เนี่ย เอ้ยสัตว์เอ้ยมัน เอาให้โดนดิกูบัดไส้ตัวนี้วะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยวิ่งมา
ออกมาตัวนี้นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เออนั่นแหละมันวิ่งไปวิ่งมาเลยมันหยามกู ไอ้ตายเลยอ่ะโดนเลยโดนหรือเปล่าเนี่ย
โดนโดนโดน
เออมึงยิงเหรอเมื่อกี้
ใช่
เออ กระโดดเลย โคตรเลวเลยยิงอย่างเงี้ย หมดแล้วพอมีเหรอ กูสปอตไม่ได้ว่ะ
กด E นะ
กดไม่ได้
แสดงว่า Night Vision มึงกดไม่ได้แน่เลย
เออไม่ใช่กดไม่ได้ มันต้องใกล้กว่านี้ เนี่ยอย่างเงี้ยได้
Night Vision มึงใกล้ไง
เนี่ยสปอตอะไรเงี้ยได้ โหบอกว่าอะ เฮ้ยยิงไกล โอ้ไม่โดน ต้องกะเผื่อไว้หน่อย
ยิงไม่ตายสักตัวเลย อยู่ไกลเกิน
พอละกูลงแล้ว <laughs> กูลงไปดูละเอ้ยมึงสปอตไว้หน่อยก็ได้นะถ้านี่เดี๋ยวกูลงไปเก็บเอง
โอ้
ล้มเหรอ เอ้า <laughs> โอ้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเด้งขึ้นฟ้าเลยเหี้ยเป็นเมตรเลย ไอ้สัตว์แม่งเป็น100 เมตรอะแล้วก็ตกลงมาเงี้ย อารมณ์เหมือนโกโนสุบะแบบตกลงมาจากข้างบนนะ
คอ หัก คอหักตาย
ไอ้สัตว์เลยโอ้โหวาร์ปนานมากด้วยย้อนนานเลย
มันตายถึงนี่เลยว่ะ เรามั่งเลยตาย
อยู่ไหนกูเนี่ย
เออของมึงนี่โอ้โหอดได้อดได้ตังค์เลย
เอ้า โหมาอยู่เต็นท์ข้างข้างข้างมึง
เก็บฝักเก็บเต้นหน่อยได้ไหม
เอาเต็นท์มึงเหรอเนี่ย
ใช่ไหมมึงถ้ามึง
เอาเต็นท์กูนี่หว่า
พับได้อะเต็นท์มึง
เต็นท์กูแต่กูน้ำหนักเกิน
พับไม่ได้เต็นท์กู
<laughs> เก็บไม่ได้
กระเป๋าก็เฮี้ยๆแล้วซื้อมาอุตส่าห์ซื้อมาใช้เสือกหนักเกินอีกหนักแล้วสร้างเสียงนี่อีก ตัดรู้ตัวอีกโอ้โห ไม่แปลกใจจะไปรีวิวแย่ เก็บตังค์ซื้อกระเป๋าไป DLC มาเสือก ซื้อมาใส่เสียงอย่างดังเลย ก็ซื้อมาเสียงไม่ดังจะไม่ว่าเลย คนเนี่ยถล่มไม่ค่อยพอใจ เออ
เอ้านั่งรถกด C ได้เหรอเนี่ย
ไม่เอ้ย ไปโดน
เป็นมุมมองบุคคลที่สามเลย นั่งรถแล้วกด C นะมุมมองคนที่สาม
เหรอ
เออ
โอ้ยมันหายไปเลยเว้ย โอ้เห็นแล้ว โหนี่วา โดนไหมน่ะ โอ้ยหายเข้าป่าไปเลย เปียงเข้าไป แบบประหยัดแล้วตอนนี้
ไม่อย่าขวางเดี๋ยวก็ปิวอีกหรอก
งัดเลยรถคว่ำเลย
ว่าไม่ว่าไอ้เหี้ยแต่ปิวอะ
ปิวแล้วมึงเคยตาย
รอบนี้ไม่ ปิวลงทะเลเลยอะ เซฟนี่เดี๋ยวรอ
วันเล่นนานอยู่นะวันเนี้ย
ไปรอดูมึงผสมปืน
เรียบร้อยแล้ว
กำไร
ผมขายตะขายไปแล้วขายกินไปแล้ว กระต่ายล่ายากนะแม่งสมราคาเลยว่ะ มันเร็วอ่ะ
บ้านตรงนี้ดีนะเนี่ย
มองหาแล้วไม่เห็นเลย
พื้นที่โล่งเพียบเลย ตรงนี้น่าจะล่าง่ายติดกับแม่น้ำด้วย ตัดมากินน้ำ แซ่บๆ
แซ่บเลย น้ำใสสะอาดจากแม่น้ำลำธาร แซ่บ แถมฟรีปรสิตหนึ่งตัว
ของแถมนะเว้ย
แต่ว่าอร่อย
ใครเราจะไม่
<laughs> ปรสิตเลย <laughs> แล้วแม่น้ำลำตาลำธารอะไรกินได้นะสะอาดอยู่นะ ถ้านับความจริงอะ แต่ถ้ามนุษย์เราสมัยนี้มันร่างกายไม่ได้ ออกแบบมาเพื่อกินน้ำอย่างนี้
มาแล้วอ่ะ
เวสิโต อ๋อ ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวนี่ไป ตัดได้สิงโต ต้องเรียกลืมเร็วมีไอเทมนี้อยู่ หมูมันได้ผลกับหมูด้วยเหรอวะ หมูไม่เรา เอาสิวะหมูกับหมูวะมา อ่ะช่างแม่งอะปล่อยไปแค่หมู เฮ้ยกูตีหน่อยกูจะวาร์ปเนี่ย <laughs> ร้องอ่ะ หาเรื่องอ่ะ อ่ะ ล้างกูไว้เหรอ โอ้อยู่ในพุ่มด้วย ไอ้ห่าขี้โกง ยิงมันยังไงล่ะ ใครก็ได้ อุ้ยอ๋อเนี่ยบ้าน เออที่นี่ก็น่ายิงดีนะเนี่ย โล่งๆเลย ที่นี่คือแอฟริกา พอก่อนไหม
อืม
พอละ ค่อยว่ากันทีหลัง
เอ้ยเดี๋ยวดูกลับตอนเช้าก่อน จะดูดิ ตอนเช้าเป็นยังไง
โอ้แสบตา
ตรงนั้นน่ะติดกับแม่น้ำตรงนั้นแหละ
เห็นได้ยินเสียงเลย
ลองไปเดินดูก่อนแม่
ไป
ดูดิ น่ายิงมากเลยแถวๆเนี้ย
อืม
เดี๋ยวมีอะไรให้ยิงบ้างนะกูเจอแล้วตัวหนึ่งกันน่ะประเด็นเลยน่ะเปิดประเด็นเลยน่ะ
อ๋อแสบตานักวิชา
ไอ้เหี้ยกูหัวเราะมึงก็ยิงพลาดเลย
เอาแสบตา
เหี้ยยิงพลาดเลย
ลืมเปลี่ยนนักวิชา ตรงไหนวะโอ้นู่น นี่รับจ็อบปิดเอง ไม่โดนด้วย โอ้ยตูดเด้งเลย ตายแน่นอนโดนอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตาย ตูดเด้งเลย
หายไปแล้วอ่ะ
มันตายแล้วหายอ่ะยิงโดนเดี๋ยว
แต่มอไซค์มา
ตูดเด้งเลย ตาย
นั่นของกู
คอนเทนเนอร์อยู่ข้างหลังอ่ะทำไงอ่ะ ไหนๆบุคคลที่สามวันไหนดูดิ อ้าว ไม่ได้เหรอ ซ้อนมึงไม่ได้เหรอ ขี้เกียจขับเองว่ะ
ใช่
แดงแรงฤทธิ์ เอ้าสั่งสีแดงให้สีเขียวไอ้สัตว์ <laughs> กดตีนแล้ว โอ้ยหมาวาบ
ให้หมาดมแล้วก็ขับตามหมา
ไอเสียงรถเราเนี่ยระยะกี่เมตรวะถ้าสัตว์ได้ยินเนี่ย
500
500เหรอ
ให้กูขับไปเองก็ได้ว่าไอ้เหี้ย ตามหมาแหละ ตามเซนส์ตัวเองดีกว่า
กระปะ มันจะไม่ได้เวลนะ มันมีเลเวลอยู่นะ
นี่กูเจอแล้วเนี่ย
ต้องให้มันต้องฝึกให้มันบ่อยๆเว้ยมันจะได้เวล
กูตันแล้ว
ไอ้ตัวอะไรวะวิ่งมานั่นตรงนั้นน่ะ ขาวๆอ่ะ
ไหนเพอเจอร์เหี้ยไม่มีหรอก
นี่เอากูได้ด้วยแล้วเนี่ย เห็นไหมน่ะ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 บ้างอะ
ยังไม่เห็นนี่เหี้ยปืนบั๊กไม่เห็นไม่เห็น <laughs>
ปึ้ง
ปืนบั๊ก
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ปืนบั๊กกับปืนบั๊ก
เฮ้ยอย่ายิงไม่ได้ นะ ยิงไม่ได้เหี้ย อดและเสียละ
ปืนบั๊ก
โอ้หายไปเลย ไอ้เหี้ย
ปืนบั๊กปืนบั๊ก
บักเหรอ บักเหรอ
ไอ้ยา
บัก บักเหรอ บักเหรอบัก ปืนบัก ไปออกไปหาปืนกระสุนไม่อยากยิงเล่น
เดี๋ยว